สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมหล่งลีนะครับในเรื่องติณณ์เต็มใจหลงรับบทเป็นเปาครับ
ครับสวัสดีครับโต้งครับในเรื่องรับบทเป็นคณะครับ
ครับผมในตัว character ของเปาครับเปาจะเป็นความมีความแบบนิ่งๆสุขุมครับผมแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำครับแล้วก็เปาจะเป็นคนที่ได้รับแรงกดดันจากครอบครัวเยอะมากครับผมแต่ว่าก็เก็บไว้ในใจคนเดียวไม่บอกใคร
ครับส่วนคณะก็ในเรื่องก็จะเป็นแบบชิลๆครับเป็นตัวที่แบบเฮฮาเป็นตัวที่แบบว่าชอบก่อเรื่องชอบเสียงดังโวยวายอะไรอย่างเงี้ยครับชอบทำให้เพื่อนทะเลาะกันเหมือนแบบสร้างบรรยากาศให้ดูแบบว่าปั่นป่วนอะไรประมาณนี้ใช่มีสีสันใช่ครับแต่จริง
มีสีสัน
ๆ แล้วเนี่ยในลึกๆของคณะเนี่ยเป็นคนที่ห่วงใยในเรื่องของความรู้สึกของเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มอะไรประมาณนี้
เล่นเรื่องนี้กุ๊กกิ๊กกันเยอะไหม เพราะเคยเจอกันมาแล้ว แล้วก็มาเล่นเรื่องนี้สนิทกันไหม
ครับ
สนิทกัน
คือจริงๆเราสนิทกันก่อนหน้านี้เราแบบก็สนิทกันตั้งแต่เรื่องก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาได้มาร่วมงานกันก็สบายใจมากขึ้นพอได้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันทำอะไรแล้วมันก็แบบชิล
ครับผม ใช่ ครับ มันก็แบบเออใช่มันก็แต่ว่าเราสนิทกันแต่ก็เรายังมีความเกรงใจกันอยู่พอด้วยความเกรงใจพอมีฉาก
ใช่ ครับ
love scene หรือว่าฉากแบบแซ่บๆเงี้ยครับมันก็แบบมีนิดนึงที่เราต้องทำสมาธิ
คือ ตอนแรกอ่ะที่เล่นดำเนินเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเหมือนความรักแบบมิตรภาพแบบเพื่อนมากกว่า
ใช่ครับ
ความห่วงใยความเอาใจใส่อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเพื่อนที่แอบเอาให้กันมากกว่า แต่พอเริ่มผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับพอมันเริ่มมีฉากที่ต้องแสดงความรักที่แบบต้อง
ใช่
love scene กันในแบบที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยครับมันก็ด้วยความขนาดเราสนิทกันเราก็จะเกรงๆกันนิดนึงอะไรเงี้ยค่รับเพราะว่ามันบางทีมันก็จากที่แบบว่า
ใช
chill กันเป็นขำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ครับผม
love scene หลายๆฉากในเรื่องมี take เยอะไหม
มี take เยอะไหม
เออ
จริงๆผมว่าไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะ
เพราะว่าเรามองหน้ากันแล้วเราก็โอเค
ใช่ โอเคได้เลย
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบนี้ได้เลยอยากได้แบบนี้ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็เล่นออกมาให้มันเต็มที่
ได้ เรา ใช่ครับ
แต่ต้องบอกว่าความยากในฉาก love scene ฉากหนึ่งที่เราต้องไปถ่ายในอ่างอาบน้ำเงี้ยครับความยากมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเล่น love scene แต่ความยากอยู่ที่ว่าเราต้องเอาสองคนไปอยู่ในอ่างให้ได้โดยที่
อ่างสามารถบรรจุได้แค่คนเดียว
แล้วมีน้ำแล้วเราก็ต้องทรงตัว แล้วเราก็ต้องแบบ love scene ไปด้วย แล้วเราก็ต้องแบบไม่ให้ขำไปด้วย
ใช่
แล้วเราก็ต้องแบบไม่ให้ล้ม
มันต้องระวังมุมกล้องด้วยหลายๆอย่างครับผม
ใช่มันระวังหลายอย่างมาก แต่ฉากนั้นรู้สึกแบบ ผ่านออกมาได้แล้วประทับใจแบบว่าทั้งสองคนเราก็รู้สึกว่าทั้งผู้กำกับแล้วก็ทีมงานที่เห็นการถ่ายทอดอารมณ์หรือถ่ายทอดแสดงอารมณ์ของเราสองคนมันออกมาได้เป็นไปได้ด้วยดี
ครับผม
แฟนๆจะได้เห็นความ service ของคู่นี้ยังไงบ้างครับ อยากให้ฝากหน่อย
คู่ของเราน่าจะเป็น service แรกๆเป็นแบบเพื่อนมากกว่าครับผมเป็นแบบเพื่อนที่แบบว่า เริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อาจจะมีแบบล้ำเส้นคำว่าเพื่อนกันไปก็มีแบบมีบ้างเนาะ
คือจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเปิดใจดูซีรีส์วายเรื่องติณณ์เต็มใจมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เป็นซีรีส์วายแบบต้องมา
ใช่
สวีทกันมาตามจีบกันมารักกันมามุ้งมิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของมิตรภาพที่ในหลายๆคนในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของพี่น้องในเรื่องของเพื่อนที่มีให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในเรื่องของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกคนมองว่าคือจริงๆแล้วอ่ะคำว่าเพื่อนกันความรักที่มีให้ต่อกันมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ความรักไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนสวยงามเสมออยากให้คุณเปิดใจตรงนั้นอย่าคาดหวังว่าพอเป็นซีรีส์วายคู่กันต้องจิ้นกันต้องมาจูงมือกันต้องมากอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
มันอยากให้มองในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่า และที่สำคัญคือติณณ์เต็มใจนอกจากจะเรื่องของความรักแล้วยังสะท้อนในเรื่องของสังคม
สังคมใช่ของชุมชน
เรื่องของครอบครัวเรื่องของสิ่งที่มันถูกกดดันต่างๆที่ยุคนี้สมัยนี้คนถูกตีกรอบแล้วก็ตีกรอบให้คนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้
ใช่ครับแล้วมัน เกิดขึ้นเนาะเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่ายังไม่มีใครแบบหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น
จริงมันเกิดขึ้นคือเรา เป็นนักแสดงเรายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราแสดงบทนี้ออกไปเราแสดงซีนนี้ออกไปแล้วมันเห็นว่าเพื่อนเราเคยเจอแบบนี้คนรอบตัวเราเคยเจอแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราจริงๆที่มันออกมาถ่ายทอดให้คนอื่นได้เห็นอยากให้คนอื่นได้สัมผัสมัน
เราจะได้ดูกันที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงบ้างฝากเลย
ก็เร็วๆนี้เลยครับ 27 กุมภาพันธ์ครับผม
ครับ
ปีนี้เลยครับผมทางช่อง 3 HD ครับเวลา 4:45 นะครับผม
ใช่ครับ ครับผมอย่างที่บอกไปว่าใครที่อยากดูในเรื่องของความแบบสวีทมากขึ้นอยากในรูปของซีนที่แบบว่าแบบ
เราได้
Uncut
uncut นะครับผมก็ดูได้ที่ช่อง iQIYI นะครับแล้วก็ช่องที่
ครับผม
iQ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ